หาแนวโดนด่าอีกแล้ว
คอย
คอยดูกัน
บ่เกี่ยวเด้
งานนี้ตีมีร้องไห้อ่ะ
อ คอยบ่เกี่ยวเด้อ
เกี่ยวทุกงานนั่นแหละ เราต้องแกล้งทำหน้านิ่ง
เอ้ารถใครเนี่ย
ก็รถเราไงจะไม่ได้เหรอ
เอ้า
อะไร
โอ้ยโอ้ย
ตัวเอง
เอ้ย
วันนี้ทำคลิปอะไรกันดีอ่ะ
เออ
ยังไม่มีอะไรจะทำเลยนะ
ให้เฟิร์สไปซื้อของไปซื้อไอ้ ทำอาหารดีกว่าคลิปทำอาหารดีกว่า
เออวะ ทำอะไรกินดี ผัดเอี่ยน ผัดเอี่ยนลอยฟ้าไหม เออ ผัดเอี่ยนลอยฟ้า
อะไรคือเอียน
เอี่ยนไง
อะไรเอียนปลาไหล
ปลาไหล
เนี่
เอ๊ะไม่รู้จักเอี่ยนเหรอ
ย รู้จักแต่คำว่าเอียนพอให้แปลแปลไม่ได้
เอา เดี๋ยวว่าแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของเนาะ เป๋าตังอยู่ไหนวะ
เฟิร์สมาพอดีเลยพาเออเดี๋ยวเราไปซื้อนี่กันพาเราไปซื้อนี่กันดีกว่า เออซื้อของมาทำคลิปดีกว่า คลิปกินดีกว่าเพราะว่า คลิปคอนเทนต์อย่างอื่นให้หลาย
ตัวเองไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวไปกับเฟิร์สกับเน่งเอา
ไปเรื่อยช่วยกัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ไปเอง ตัวเองก็รอเตรียมของอยู่นี่แหละ จานถ้วยจานอะเต็มบ้านเลยไปล้างแล้วก็เตรียมของรอ กุญแจรถอยู่ไหนอะ
เอาไว้ไหน
เอาปิกอัพไปจะได้ใส่ของได้เยอะๆ อ๋อนี่ไง
เออนี่
รออยู่นี่แหละ แล้วก็จัดของรอด้วยนะ ไป
ไปที่มามันค่ำแล้ว
เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์มา
นี่ครับนี่ก็ได้ปลอดภัย
เดี๋ยวนี้ขับเอง
ยายเฟิร์สฮะ
เดี๋ยวนี้ขับเอง
ขับแค่เกียร์หนึ่งจะขับเองขับบูมขับเอง
เกียร์สองถึงตลาดอ่ะ
น้องเอาอันนี้มาเด้อไอ เอาผักมาเด้อพวกผักพวกอย่างหลายๆเอามาเลี้ยงมันสวยไหมเวลาทายมันไปนะ
ทุกคนวันนี้พี่เอื้องจะมาทำคลิปแกล้งตีอีกรอบนะคะ วันนี้จะมาลอกสติกเกอร์คำว่าเกินไปหัวหน้า ซึ่งเป็นวลีที่ตีติดปากแล้วก็ทำให้ทุกคนจำเราได้นะคะ ก็เลยทำสติกเกอร์เกินไปหัวหน้าติดรถปิกอัพคันนี้ไว้ เวลาไปไหนมาไหนคนจะได้จำรถเราได้ ประเด็นคือว่าพี่เอื้องจะเอารถไปทำสี เพราะว่าสีข้างรถมันถลอกหมดแล้ว เพราะว่ารถคันนี้ อยู่กับเรามาหกปีแล้วมันก็ค่อนข้างเก่าซึ่งถ้าเอารถไปทำสีมันก็ต้องลอกสติกเกอร์ออกอยู่ดี ก็พี่เอื้องก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปลอกสติกเกอร์กัน แล้วคอยดูนะคะว่าตีจะเสียใจมากขนาดไหน เพราะว่ารถคันนี้แล้วก็วลีเกินไปหัวหน้าสติกเกอร์ที่ติดรถคันนี้ตีรักมากไปเฟิร์สจัดการ
เรื่องอย่าบอกเสียนะว่าผม
เอ อ เดี๋ยวมันก็รู้อยู่ดีแหละ งานรื้อถอนงานงัดเนี่ยถนัดไม่ใช่เหรอ
โอ้
ก่อน
เอาละครับ หาแนวโดนด่าอีกแล้ว
ข่อย
คอยดูกัน
บ่เกี่ยวเด้
งานนี้ตีมีร้องไห้อ่ะ
อ ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
เกี่ยวทุกงานนั่นแหละ
แผ่นเลย
เสียดายมากเลยอ่ะ จริงๆสติกเกอร์คันนี้สวยมากเลยนะแอบเสียดายเหมือนกันแต่ว่าต้องทำสีรถยังไงก็ต้องลอกอยู่ดีแต่เดี๋ยวพี่เอิงก็ทำสติกเกอร์ติดให้ใหม่เหมือนเดิมแหละเอาเหมือนเดิมเนี่ยแหละ
เซอร์ไพรส์ทำสีรถให้เลย
แต่แกยังไม่รู้นะว่าจะทำสีใหม่
ใช่ ใช่อันนี้แอบเซอร์ไพรส์ ติดต่ออู่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว โหเสียดายเนี่ยใครมีปิกอัพเนี่ยมาเอาได้นะเกินไปหัวหน้าเดี๋ยวเก็บไว้ให้ใครอยากได้อยากได้สติกเกอร์คันนี้แต่ว่ามันจะไปแปะได้ไหมไปอีกได้ไหมไม่ได้แล้วเนาะ
สตาร์ทสตาร์ท
มันความเหนียวมันหมดแล้วอ่ะ โอ้ติดผม
แล้วแผ่นหนึ่ง
อืออืออ๋อเสียดายเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ร้านไหนทำดีจัด ออกมาเป็นแผ่นนะ
สวยมากเลยอ่ะแอบเสียดาย
ของเขาดีจริงๆ
หมด ปะ ลุยอีกข้าง let's go ฟืดเสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้น เดี๋ยวไว้เป็นหลักฐานที่ระลึก <laughs> อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่า ล้างหลายรอบมันก็เริ่มจะลอกหมดแล้วโห งานลอกนี่ง่ายมากเลยอะ
ใครอยากให้รื้อบอกพี่เอื้องได้
ใช่
ลอกฟรี
รับเหมารื้อถอนนะคะ พี่ไม่เกี่ยวนะเฟิร์สทำคนเดียว เรียบร้อยแล้วทุกคนต่อไปนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวพี่เอื้องจะโทรหาตีแกล้งว่ารถเสียแล้วเรียกมาดูรถคอยดูอาการนะคะโทรแป๊บ
โหล
ฮัลโหลตัวเอง
ไหน
มาดูรถหน่อยรถเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ๆมันก็ดับอ่ะข้างทางอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงโค้งบ้านตะแบกอ่ะ
เป็นอะไรให้มันดับทำยังไง
ไม่รู้น้ำมันหมดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
น้ำมันไม่หมดครับมันขึ้นมันขึ้น
โอ้ ขับไปไม่ดูน้ำมูกน้ำมันเลยวะไปกันยังไงโอ้
พี่ตี ไม่ไม่ มันมันขึ้นไฟอันนี้ครับ
บอกว่าจะพาไปก็ไม่ให้พาไปฮะ
มันขึ้นไฟแดง
ไฟเด็กเหลืองๆอยู่หน้าปัดอะแล้วมันดับไม่ติดครับ
โอ้
เออ
อยู่ตรงโค้งไหนตรงตรงไหน
ตรงโค้งบ้านตะแบกที่จะไปตลาดน่ะตรงทางลงห้วย เมื่อกี้
แค่นี้แหละปวดหัวว่ะ
สงสัยหัวเทียนบอด
ตอนนี้ก็ลอง
อารมณ์เริ่มจะหงุดหงิดอารมณ์ประมาณว่าจะพามาทำไมไม่ให้มาด้วยสุดท้ายก็ไม่รอดก็ไม่พ้นอยู่ดี รออีกประมาณสักสิบนาทีนะคะ โทรมาทำไมอีกอ่ะ ฮัลโหล
ไหนอยู่ไหนโค้งไหนหาไม่เจอแล้วเนี่ย
ตรงโค้งบ้านตะแบกไงที่ทางลงห้วยอ่ะทางลงห้วยอ่ะ
นี่อยู่โค้งนี่ไม่เจอเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวไปยืน เดี๋ยวไปรอไปรอหน้าหน้าปากซอยหน้าปากทาง ทางนี้
ไหน
มานี่
อยู่อะไรตรงนั้น
เออเรียบมา ทุกคน มาแล้ว เราต้องแกล้งทำหน้านิ่ง
ขับยังไงให้มันดับให้มันนั่นเนี่ย
ไม่รู้อยู่ๆมันก็ดับก็เลยเข็นมาข้างทางเนี่ย
เจ้าของไปซื้อยัง
ยังไปยังไปไม่ถึงเลย
เปิดฝากระโปรงดูดิเผื่อน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำมันแห้ง
ดูช่วย ก็ไม่รู้อ่ะดูรถไม่เป็นอ่ะ
ไหนกระโปรงวันนี้ใส่กางเกงมา
เออ
เออ
อะไรถือกล้องอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ไม่มาถ่ายวิวเฉย
เราจะถ่ายอันนี้อินเสิร์ตรถเท่ๆ
ว่าจะถ่ายคลิปรถเฉยๆ
ปัง ค่ำพอดีไม่ได้ถ่ายคลิปพอดีบอกไปซื้อของซื้อผักซื้ออะไร
ทำไงดีอ่ะ
หมดเวลาแล้วด้วย
ก็รถมันพังไปดูรถให้หน่อยช่วยไปดูให้หน่อย
เอ้ารถใครเนี่ย
ก็รถเราไงจะไม่ได้เหรอ
สติ๊กเกอร์มันหายไปไหน
ดูทะเบียนดิไม่เชื่อว่าเป็นรถเราอะ
เอ้า
อะไร
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
สติ๊กเกอร์ไง
ไปลอกมันออกทำไม
เอา ก็มันเก่าแล้วมันลกหูลกตานี่ก็อยากลอกออกนะรถซื้อมาสีขาวอ่ะ
คลิปแล้วกูว่าแล้วแล้ว โอ้
ๆคอยบ่เกี่ยวเด้อ
เกี่ยวเกี่ยวทุกงานเฟิร์นมันลอกออกมันพาลอกออก
แล้วไปเอามันออกทำไมมันเป็น รถคันนี้ คนที่จำได้จำได้เพราะว่าคำว่าเกินไปหัวหน้าตัวเองไปลอกออกใครเขาจะจำรถเราได้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแต่ไปถอดมันออกเงี้ย
เอาก็มันเก่าแล้วอ่ะ
มันเก่าตรงไหนมันยังสวยอยู่
โอ้ยเวลาล้างรถเวลาอะไรรถมาสีขาวอย่างเงี้ยมองไปแล้วมันก็ลกลูกหูลูกตาขี่ผ่านด่านด่านตำรวจตำรวจก็ชอบเลงอ่ะแล้วก็บอกว่าติดสติกเกอร์นะขออนุญาตหรือยังก็โดนเสียทีละสองร้อยสองร้อยล้อก็สวดอีก นี่ก็เลยถอดออก
ทำอะไรชอบทำอะไรเกี่ยวกับรถกันที่นี่ที่ว่าของรักของห่วงของอะไรนี่ชอบไปทำมันชอบไปยุ่งเนาะ
เอา
แปลกเนาะคนเนาะ ทำอย่างอื่นก็ไม่ทำไปอะไรคลิปแกล้งอะไรเยอะแยะก็ไม่ทำ
ก็ก็ตัวเองรักรถมากกว่าเมียไงนี่ก็ต้องเล่นกับรถ
มันรักคนละแบบรักก็คือว่ารถก็คือว่ามันเรามันช่วยเราทำมาหากินมันช่วยให้เออคนจำเราได้ เอฟ ซี ติดตามเราเพราะอะไรมันมายังไง เมียก็รักส่วนอีกแบบนึงจะมาทำอะไรแบบนี้กับรถกับลาเนี่ยมันไม่ถูก โอ้
ก็ลอกไปแล้วอ่ะ
ทีเวลาอยากนั่นนี่ผัวพาไปซื้อก็ตามใจอะไรทุกอย่างพอรถแค่นี้ก็มาทำมันมาไปนี่มัน
มัน ลอกมันลอกออกมันก็สวยดีเนี่ยเห็นไหม
ไปทำคืนมาใหม่เลยสติกเกอร์เอาแบบเดิม
ไม่มีตังค์ทำไงลอก
ไม่มีตังค์ได้ไงลอกแล้วลอกทำไมไม่มีตังค์อ่ะ
ก็ลอกให้มันเป็นสีขาวไง
รู้เลยว่าไม่ได้แกะคนเดียวเฟิร์สแกะด้วยใช่ไหม ฮะ
ในเรื่องไม่ช่วยแกเนาะ
แล้วก็ช่วยเขาแกะ
อะไรก็นี่ให้มันร้อยเดียวเองทำงานเกินสามร้อยนู่นน่ะ
โอ้หาขวบเอ้ยกูว่าแล้วเรียนอะไรแข็งไปเลยนานแท้ว่ากินในใจวะ โอ้ มันแปลกตั้งแต่แรกแล้วนี่ออกมาจะพาไปซื้อของไม่ให้มานี่ แล้วพากันออกมากันสองสามคนโอ้กูว่าแล้ววะ
ก็ไม่เป็นไรก็ขับแบบนี้แหละไม่เห็นเป็นไรเลย
ข้างนู้นก็ลอกเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ข้างนู้นเรียบร้อยแล้วเหมือนกันข้างนู้น
อย่าบอกนะแกสองขางเลย
เก็บหมดแล้วใครจะมา เออ
แม่งเอ้ย
เขาก็จำรถเราได้อยู่ดีเนี่ยทะเบียนมันก็มีบอกตัวเองลงจากรถเขาก็จำได้
แต่มันไม่ชัดเจนแล้วคนเวลามองร้อยเมตรใครจะรู้ว่าเป็นรถเรา โอ้
ขับผ่านด่านที่เสียสองร้อยห้าร้อยมันก็ไม่ได้คุ้มเด้
มันคุ้มไหมเนี่ยตั้งสี่ห้าพันสติกเกอร์ข้างรถที่แปะยาวๆเนี่ยแล้วจะทำยังไงคะเนี่ย
จะให้ทำยังไงก็ลอกหมดแล้วอะ
ไปเอามันกลับคืนมาเหมือนเดิมเลยไปร้านเดิมน่ะไปทำให้มันเหมือนเดิม
ร้านไหนร้านนี้ไม่เคยรู้ว่าตัวเองแอบทำเหมือนเดิมมาแหละสติกเกอร์ร้านไหนนี่ไม่รู้เลยรู้แต่โอ้สติกเกอร์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
ก็อยู่บางนาไงกรุงเทพไง
ใครจะไปรู้ใครจะไปถูกรถก็ขับไม่เป็นลอกออกแล้วก็แล้วไปสิก็ขับแบบเนี้ยที่ผ่านมาห้าปีแล้วก็ขับแบบนี้มาตลอด
บอกแล้ววันนั้นน่ะ เอามาลักลอกยังทำได้เลยเนี่ยเนี่ยก็สองสามคนก็ไปด้วยกันนี้ไปทำคืนให้มันทำเหมือนเดิมมา
ขับรถเป็นกันที่ไหนเล่าไม่งั้นมันจะดับข้างทางเหรอ
โอ้ มันไม่ได้ดับหรอกมึงแกล้งกูมาดีๆนี่แหละโอ้ มันมาเล่นกับความรู้สึกไงมันไม่ได้ไง
ในเรื่องตัว เกี่ยวกับผม
อะไรแค่นี้ก็เศร้า นี่
ไม่มันเสียเวลาเวลาเราไปทำใหม่อย่างเงี้ยมันเสียเวลาเราต้องมีงานมีการทำถ่ายคงถ่าย
ตัวเองก็ดูสภาพรถสินี่ไม่ได้จะลอกแล้วก็ จะทิ้งไว้แบบนี้ตัวเองดูรถนะมันถลอกหมดแล้วนี่จะเอารถไปทำสีให้ใหม่ จะไปทำสีให้มันใหม่กว่าเดิมดูดิขอบเขิบถลอกปอกเปิกตัวเองก็บ่นไม่ใช่หรอรถคันนี้มันหกปีแล้วมันเก่ามันก็ต้องทำสีใหม่ กะจะเอาไปทำสีใหม่ก็เลยต้องลอกสติกเกอร์ออกเดี๋ยวก็ทำสติกเกอร์ให้ใหม่เหมือนเดิมแหละนี่ก็รักเหมือนกันแหละสติกเกอร์เนี้ย
อืม แล้วใครจ่ายเขาเนี่ยเหมือนเดิม
ตัวเองเหมือนเดิม
เอาดีๆใครจ่าย
เอาตังผัวก็เหมือนตังเมียนั่นแหละตัวเองให้นี่มานี่ก็ไปทำให้แล้วก็ทำสีใหม่เสร็จใส่สติกเกอร์แบบเดิมคันเดิมอะไรเหมือนเดิมมาแหละ
ทายไปหุ่นทายไปหุ่นหุ่นมีคนมาอีกคนไปใส่
สติกเกอร์เหรอครับ
ฮะ
ยังตามมาขอสติกเกอร์กันอีกเมื่อวานก็อารมณ์ขึ้นยังสติกเกอร์อยู่นะ
มาเนี่ยป้ากับเห็นเทมันนุ่นเสือได้เกาความคนเท
นี่
เกิดไปหัวหน้านี่หนึ่งเบิ้งเอฟซีของแท้นี่นี่นี่เกิดไปหัวหน้า
เก่ายังมีสติกเกอร์ในรถยังมีอ่ะ
เกิดไปหัวหน้าเออของแท้เดี๋ยวไปเอาอยู่บ้านน้องสติ๊กเกอร์เด้อตามไปเอาอยู่บ้านน้อยเดียวเองขี่ไปเนี่ยน้อยเดียว น้อยเดียวน้อยเดียว
ไหนพูดเกินไปหัวหน้าสิ
อีหยังวะด้วยอีหยังวะด้วย
นาน <laughs> นี่แล้วก็จะใส่ล้อแม็กให้ใหม่ด้วย เนี่ย มันเป็นรอยมันเป็นรอยก็จะเปลี่ยนเฉพาะล้อนี้ให้ ที่พี่เอาไปอะไรนะไปขูดฟุตบาทมาไง
เบียดฟุตบาทเป็นรอย
เบียดฟุตบาทเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้เปลี่ยนจะล้อเดียวนะเพราะสี่ล้อไม่ไหว
จ่ายด้วยทุกอย่างทำให้มันเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรล้อก็ตังตังที่ตัวเองซ่อนไว้ก็เอามาเดี๋ยวนี้เอาไปจ่ายให้
เพราะว่าเหนื่อยแล้ว ก็ตังที่หามาด้วยกันนั่นแหละก็เอาไปทำไปเปลี่ยนนะ
ไม้ที่ซ่อนไว้ก็เอาออกมาใช้บ้างเดี๋ยวมดมันจะกัดเอาเดี๋ยวมันจะผุมันจะกร่อน
มดบ้านที่ไหนมากัดเงินมีแต่ปวกเจาะมดบ้านไหนประเทศไหนไปกัดเงิน
หายเศร้ายัง
มันก็ดีถ้าทำใหม่ให้
เออก็หายเศร้าแล้วก็บอกแล้วก็ขอบคุณเมียซะ
แต่จะให้จริงถึงจะขอบคุณ
เออเดี๋ยวรออีกเดือนนึงรออีก
วันที่สามสิบสอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทำให้
วันที่สามสอง
เอาไปทำให้สติกเกอร์ลายเดิมเนี่ยแหละลายเดิมเนี่ยแหละเพราะมันสวยในชอบ
เออ
ทำไมต้องพูดคำว่าเกินไปหัวหน้าทุกคลิปตัวเองลองเฉลยดูสิ
ก็คือมันเป็นมาอย่างนี้นะครับทุกคนครับว่าเกินไปหัวหน้าเมื่อก่อนมันจะมีคลิปหนึ่งผมทำกับแฟนนะครับเอาชอล์กขีดเบาะนะครับผมจะไปตลาดแล้วคราวนี้ผมเขาเอาชอล์กขีดเบาะข้างๆไว้แล้วก็เบาะหลังไว้เขากลัวสาวมานั่งข้างๆอ่าแล้วก็ถ่ายเลขไมล์ไว้ด้วยว่าไปกับกี่กิโล
ถ้าเกิดรอยชอล์กรถแสดงว่ามีคนนั่งนะ
นะครับแล้วคราวนี้คลิปนั้นอ่ะมีคนเม้นเยอะแล้วคลิปนั้นผมรู้สึกว่าหลุดพูดคำว่าเกินไปหัวหน้าเข้าไปในคลิปแล้วคราวนี้มีคนคอมเมนต์เยอะคืนเดียวนะครับคนติดตามประมาณเป็นแสนแล้วมั้งขึ้นในคืน
เฮ้ยเกินไปหัวหน้า อะไรอีกอะ
ใช่ใช่ประมาณกว่า
เดียวเนาะเราก็ตกใจเฮ้ยเราก็งงเฮ้ยคนชอบเกินไปหัวหน้าเออหลังๆนั้นมาเราก็ทำคลิปพูดเกินไปหัวหน้าทุกคลิปเลยนะครับมันก็เลยเป็นที่ไปที่มา
ใช่เพราะว่า เวลาเราไม่พูดคนก็จะคอมเมนต์แบบประมาณว่า
เกินไปหัวหน้าเหมือนเดิม
รอลุ้นอยู่ว่าพี่จะพูดเกินไปหัวหน้าตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเรา
ใช่ก็คือเป็นที่ไปที่มาเราก็เลยทำเอกลักษณ์ติดสติ๊กเกอร์เกินไปหัวหน้าแล้วก็พูดเกินไปหัวหน้าอหย่างวะทุกคลิปนะครับผม
ก็เลย ใช่เด็กๆก็ยังชอบเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนั่งรอสติกเกอร์อยู่
ว้าว งั้นวะล่ะ เหมือนเดิมโอเคพี่น้องสรุปตัวเองทำให้นะทำให้มันเหมือนเดิมทุกอย่างอ่าเออเพราะมันเก่าแล้วด้วยหลายปีแล้วนะครับหกปีแล้วรถคันนี้เนาะหกปีแล้ว
เออทำให้ หกปีแล้วเรายังไม่เคยทำสีเลยนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยขอบมันอันนี้หมดแล้ว
รถคันนี้ก็เป็นที่มาทำให้คนรู้จักเราแล้วก็จำเราได้โอเคอันนี้ก็เอาไปทิ้ง ไป
งั้นก็ปิดคลิปตัวเองขอบคุณขอบคุณเมียก่อนต่อหน้าคลิปแล้วนี่จะทำให้ถ้าไม่ขอบคุณอ่ะ
กลับบ้านไม่ต้อง เออขอบคุณ
ไหว้สวยๆดิ
<laughs> เขาไม่ว่าอีกแล้วเขาก็หาว่ากลัวเมียอีกว่าในคลิปให้เขาดู
เอาไม่ต้องไหว้ก็ได้ก็ขอบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์
<laughs> เออ ขอบคุณครับที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สรุปคลิปวันนี้ไม่ได้ทำเลยคลิปอาหารให้รอกูมา <laughs> เกินไปหัวนะ